ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว Facebook และ Social Cam ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับปอนนี่ วัฒนีค่ะ ดูปากนะคะ FB ปอนนี่ วัฒนีนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ก็ปอนนี่ก็ไม่ได้อะไรมากก็คือเห็นเน็ตไอดอลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่อเล็กซานเดอร์เบลนะคะ หรือว่าใครก็ตามเนี่ยก็จะมาแบบรีวิวครีมกันเยอะแยะเลย คือวันนี้คือปอนนี่ก็มารีวิวครีมเหมือนกันค่ะ คือเพื่อนๆพี่ๆใน Facebook ถามมาว่าปอนนี่ใช้อะไรทำไมแบบว่าขาวจังเลยอะค่ะ ขาวจังเลยนะคะ เพื่อนๆถามว่าอาใช้อะไรขาวจังเลย คือปอนนี่มีอาหารเสริมตัวนี้ค่ะ คือ จะเป็นตัวที่ดีมากเลยเพราะว่าปอนนี่เนี่ยจะรับประทานตัวนี้นี่ทุกวันนะคะก่อนนอนแล้วก็มันช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยมันขาวขึ้นนะคะปอนนี่ใช้เป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Omo Plus นะคะ แต่ว่า Omo Plus ตัวนี้นี่ไม่ใช่สบู่หรือครีมทาผิวอย่างไรนะคะ เป็นผงซักฟอกนะคะ คือปอนนี่ใช้ตัวนี้นะคะรับประทานนะคะ ผสมน้ำให้เป็นฟองพอสมควรนะคะ แล้วก็รับประทานก่อนนอนนะคะเดี๋ยวจะเปิดข้างในให้ดูนะคะ ค่ะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นผงซักฟอกนะคะ เป็นโอโมพลัสค่ะ ก็คือโอโมพลัสนี้นะคะ ก็จะช่วยให้แบบว่าเราเนี่ยมีผิวที่ขาวขึ้นนะคะ ก็ราคาตัวนี้นะคะ ก็ไม่แพงค่ะ ถุงละ10 บาทนะคะ ตามร้านค้าทั่วไปนะคะ แต่ว่าคือปอนนี่ก็รับฝากหิ้วนะคะ คือปอนนี่รับฝากหิ้วเหมือนกัน คือปอนนี่ก็ซื้อถุงมา 10 บาท แล้วก็ขายราคาปลีกนะคะ ประมาณถุงละ150,000ก็เอาซื้อกับปอนนี่ได้ค่ะ ปอนนี่ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะคะสำหรับโอโมพลัส แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆถามมาว่า พี่ปอนค่ะเราควรจะกินน้ำอะไรดีคะที่ว่าทำให้ผิวเรามันใส คือที่จริงแล้วเพื่อนๆพี่อาจจะคิดว่ากินน้ำเปล่าเราทำให้ผิวเรามันใส กินน้ำเยอะๆใช่ไหมคะแต่ว่า <coughs> อันนั้นน่ะมันจะเห็นผลช้านะคะ คือปอนนี่จะ รับประทานน้ำที่ว่า ช่วยให้ร่างกายของเรานี่นะคะ มันแบบว่ามันกระตุ้นเร็วขึ้นนะคะปอนนี่จะกินตัวนี้ค่ะ เป็นMagic Clean นะคะ <laughs> Magic Clean นะคะ Turbo Power อันนี้เป็นตัว Turbo Power ด้วยนะคะ คือตัวนี้จะทำความสะอาดร่างกายเรานะคะ แบบ Detox ร่างกายเราให้ขับถ่ายออกมาแบบอย่างดีนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยค่ะ จะช่วยร่างกายเราแบบว่า fresh แล้วก็สดชื่นขึ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็น Magic Clean ค่ะ Magic Clean ตัวนี้ก็จะแพงนิดนึงนะคะ คือตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ คือก็ไปขโมยแม่มาคือแม่ใช้ล้างห้องน้ำแต่ว่าปอนนี่ใช้กินนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ เห็น เพื่อนเพื่อนพี่ๆใน Facebook เนี่ยแชร์ภาพที่เป็น ใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ ที่ทำให้ผิวสวยคือน้ำมันต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมะพร้าวน้ำมันรำข้าวนะคะ ที่ว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของเราค่ะคือแต่ว่าปอนนี่บอกเลยนะคะว่าอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะให้ผลช้ามากค่ะ คือปอนนี่ก็จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ให้ผลเร็วนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าจะมีคุณภาพมากกว่านะคะ คือปอนนี่ก็จะไม่ใช้น้ำมันมะพร้าวหรือว่าไม่ใช้น้ำมันรำข้าวค่ะ คือปอนนี่ใช้เป็นน้ำมันเครื่องนะคะ น้ำมันเครื่องตัวนี้นะคะ ก็คือปอนนี่ใช้อยู่แล้วมันก็ ดีมาก คือมันแบบว่ามันเฮ้ยแกมันโอเคอะแก คือแบบว่ามันช่วยให้ร่างกายเราแบบสดชื่นมากเลย ตัวนี้จะเป็นของ Max Speed นะคะ ก็จะใช้กินด้วย ใช้ผสมกับน้ำสลัดด้วย หรือไม่ก็ใช้ทาผิวอะค่ะ น้ำมันเครื่องตัวนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์นะคะ ทั้งหมดนะคะ 3 ตัวนะคะ ก็คือจะเป็น 2 ตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นน้ำมันเครื่องอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็ถ้าเพื่อนพี่พี่ๆเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถเอาออเดอร์จากปอนนี่ได้นะคะปอนนี่ขายไม่แพงค่ะ เซตละประมาณ 350,000นะคะ ก็คือมาซื้อได้กับปอนนี่คือปอนนี่ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะคะ คือมันช่วยได้เยอะจริงๆนะคะ ก็ดูผิวปอนนี่สิคะสวยไหมคะ ใช่ค่ะปอนนี่เซฟสวยนะคะปอนนี่ใช้อันนี้อยู่เนาะ ก็ใครก็สามารถเอาเทคนิคปอนนี่ไปใช้ได้นะคะสำหรับวันนี้ bye thank you for watching.